เป็นช่วงที่ลำบากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งครับ เมื่อแมนยูบุกแพ้แมนซิตี้ในเอติฮัดสเตเดียมไปอย่างขาดลอยที่แบบสู้ไม่ได้จริงๆ โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือโค้ชแน่นอนคนที่โดนพูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นรูเบน อโมริม ด้วยแผนการทำทีมที่ไม่น่าพอใจนัก ต่อให้มีผู้เล่นตามที่ตัวเองต้องการ แต่ก็ไม่สามารถดึงศักยภาพออกมาได้ ต่างกับผู้เล่นคนอื่นที่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสามารถระเบิดฟอร์มได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มีใครกันบ้าง เดี๋ยวตัวแบกจะมาเล่าให้ฟังครับ อังเดโอนาน่า โอนาน่าตัวคอนเทนต์แห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟอร์มที่ห่วย เล่นยังไงก็ไม่ดี มีให้พลาดเกือบทุกเกม แต่พอย้ายสโมสรกลับสร้างสิ่งมหัศจรรย์ โอนาน่าย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยสัญญาการยืมตัว1ฤดูกาลให้กับแทรบซอนสปอร์ลีกของตุรกี ประเดิมสนามนัดแรกเจอกับเฟเนบาเช่ ต่อให้เจ้าตัวจะแพ้ แต่โอนาน่าได้คะแนนไปถึง 8.7 และเกมนี้เจ้าตัวได้ผู้เล่นยอดเยี่ยม โดยการเซฟไปทั้งหมด 8 ครั้ง พุ่งเซฟไปทั้งหมด 4 ครั้ง โดยการถูกยิงทั้งหมด 29 ครั้ง หวังว่าเจ้าตัวจะทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดใหม่ ลาสมุส ฮอยลุนเป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีกับแมนยู ลงเล่นไปทั้งหมด 45 นัดรวมทุกรายการ ทำได้เพียง 8 ประตู แต่เจ้าตัวก็พยายามเรียกฟอร์มให้กลับมาอยู่เสมอ ช่วงต้นฤดูกาล 2025-26 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามา อย่างเบนจามินเชสโก้ทำให้ฮอยลุนต้องย้ายออกจากทีม โดยต้นสังกัดใหม่ของเจ้าตัวได้แก่นาโปลีในลีกของอิตาลี ใครจะเชื่อนัดประเดิมสนามของเจ้าตัว ระหว่างนาโปลีพบฟิออเรนติน่า เจ้าตัวซัดลูกแรกช่วยให้นาโปลีบุกชนะมาได้ ใครที่ออกจากผีได้ดีทุกคน หรือนี่จะเป็นความจริง ยังมีนักเตะคนอื่นอีกมากมาย ที่สามารถโชว์ฟอร์มให้กับต้นสังกัดใหม่ได้ให้เห็นกัน แต่ยังไงก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังแก้ปัญหาตรงนี้เช่นกัน เพื่อให้ทีมกลับมาลุ้นแชมป์ให้ได้ ต่อให้มันจะใช้เวลานานแค่ไหน ผมเชื่อว่าแมนยูจะกลับมาได้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาได้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สามารถกดติดตามให้กับพวกเราได้ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ขอบคุณครับ